สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาอีกแล้ว มาเด้อ มื้อนี้ตำซั่ว ตำซั่วใส่ตีนไก่ ตำตีนไก่ มันมีปลาหมึกแห้ง บ่ทอด เวฟเอา ทำลายอันดังฝรั่ง ขอโทษเด้อฝรั่งเอ้ย อีสานขอกินแนวแซ่บๆ ครับ ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกไข่แห้ง แซ่บ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ตำตีนไก่ ตำตีนไก่พี่น้อง ตำซั่วตีนไก่ ถั่วงอก ถั่วงอกปลูกเองเช่นเคย ถั่วเขียวอันนั้นน่ะ แซ่บ แซ่บปลาหมึกแห้ง มื้อแลงนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มันสิแซ่บคัก นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับปลาหมึกแห้ง มีผักหนอกมาหมด ผักหนอก บ้านเฮาเอิ้นผักหนอก ภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ใบบัวบก พะนะ บุย <laughs> แม่นบ่บุ I am from อีสาน เว้าไทยบ่ชัด <laughs> เว้าได้ว่าแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาอีสานเนี่ยพี่น้อง <laughs> ภาษาไทยนี้ เว้าไทยแล้วตกค่ะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง มากินกันเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง ไป